หัวรถจักรผีสิงไร้คนขับ พุ่งทะลุสถานีรถไฟหัวลำโพงพังยับเยินไอจะเล่าให้ฟัง 8 พฤศจิกายน พศ 2529 เวลาประมาณ 8:50 น.ขบวนรถไฟประกอบด้วยหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าจำนวน 6 คันกำลังซ่อมบำรุงอยู่ที่โรงเก็บหัวรถจักรสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อซึ่งหัวรถจักรหมายเลข 4044 ได้ถูกหัวหน้าช่างติดเครื่องยนต์ไว้และดันเกียร์ของรถไฟไว้ที่ตำแหน่งเดินหน้าโดยล็อกคันเร่งไว้เต็มสปีดแล้วช่างคนนั้นก็ลงไปดูหัวรถจักรอีกหัวหนึ่งโดยมีช่างอีกคนหนึ่งยังอยู่ที่หัวรถจักรเดิมอยู่ๆเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อหัวรถจักรทั้ง6หัวที่พ่วงติดกันเริ่มแล่นออกจากโรงซ่อมหัวรถจักรบางซื่อทะยานไปบนรางอย่างช้าๆไต่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆจนไปอยู่ที่55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟหัวลำโพงที่อยู่ห่างออกไป15 กิโลเมตรรถไฟได้วิ่งเข้าสู่รางหลักแล่นออกมาทั้ง6คันพนักงานได้เอาเครื่องกั้นทางรถไฟลงทุกจุดเพื่อความปลอดภัยของผู้คนแต่มีจุดประดิพัทธ์ที่พนักงานเอาเครื่องกั้นทางลงไม่ทันขบวนรถจักรได้พุ่งชนรถแท็กซี่เสียหาย1คันและมอไซค์อีก1คันบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพงที่กำลังมีผู้คนพลุกพล่านเต็มชานชาลาก็ได้มีเสียงประกาศเตือนให้ออกจากชานชาลาและมีเจ้าหน้าที่วิ่งเป่านกหวีดไล่ต้อนผู้คนที่ยังมึนงงกับเหตุการณ์อย่างชุลมุนแอบบอกว่าไมค์ที่ไอใช้ในคลิปนี้คือ Fifine K688 เสียงก็เลยจะดีกว่าทุกคลิปที่ผ่านมาเสียบต่อเข้ามือถือได้โดยตรงเลยค่ะเพียงแค่ไม่กี่นาทีทุกคนก็ได้ยินเสียงรถจักรดีเซลดังใกล้เข้ามาพร้อมกับขบวนหัวรถจักร6คันแล่นเข้าสู่ชานชาลาพุ่งชนแป้นปะทะเลยขึ้นชานชาลาเข้าหาอาคารประชาสัมพันธ์ออฟฟิศและอาคารร้านค้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก่อนจะไปหยุดล้มตะแคงอยู่หน้าประตูทางเข้าสถานีรถไฟและปรากฏว่าไม่มีคนขับอยู่บนหัวรถจักรที่นำขบวนเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ที่สู่ขิต5รายบาดเจ็บ7รายมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทหลังเกิดเหตุมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาถึงสาเหตุที่หัวรถจักรวิ่งได้เองหนักถึงขั้นร่ำลือว่ามันเป็นหัวรถจักรผีสิงเพราะหัวรถจักรหมายเลข 4410 เคยประสบอุบัติเหตุเบรกไม่อยู่เมื่อปี 2522 ส่งผลให้คนขับสู่ขิตและผู้โดยสารอีกนับร้อยที่บาดเจ็บหลายคนตุยเย่แต่คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงของรฟท.สรุปว่ามันเกิดจากความสะเพร่าของพนักงานขับรถที่ติดเครื่องไว้แล้วลงจากรถโดยไม่ได้ดับเครื่องโดยช่างอีกคนที่อยู่บนหัวรถจักรคันนี้บอกว่าแม้จะดึงเบรกห้ามล้อก็ไม่มีผลอะไรจึงตัดสินใจกระโดดลงจากรถไฟแทนที่จะเลือกสับสวิตช์ดับเครื่องยนต์ และเหตุการณ์นี้ได้ถูกตั้งฉายาว่าหัวรถจักรผีสิงเพื่อนๆฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิคะ